มื้อนี้ขออนุญาตเป็นคนดังหนึ่งวันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้คุณครูสิเฮ็ดเมนูเชื่อมมันสำปะหลังค่ะ นี่ล่ะค่ะ มันสำปะหลังที่ได้มานะคะ จากสวนที่เพิ่นขุดขึ้นแล้ว เฮาก็เก็บมาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เป็นหยังคุณครูถึงว่าต้องดังถ่านเนาะค่ะ เพราะว่าเมนูนี้นะคะ มันต้องต้มไว้จนกว่าว่ามันจะสุก มันจะเปื่อยเนาะค่ะ ถ้าคุณครูใส่เตาแก๊ส คนขี้ลืมไหมคะ จะทำให้อาการไหม้หม้อเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องคอยต้มไปในเตาถ่านเรื่อยๆ เพราะว่าเวลานั้นถ่านก็จะค่อยยุบๆๆไปแม่นบ่คะ ก็สิบ่เกิดการไหม้หม้อเกิดขึ้นเนาะค่ะ อันนี้ก็ทำความสะอาดมันก่อนค่ะ ได้มันมาแล้วก็ปอกมัน
มันกำลังสุกนะครับ
ปอกแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก็สิสับให้มันเป็นตอนใหญ่ๆนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ เวลานั้นเราก็ต้มแล้วก็มาราดกะทิ ก็สิได้แบบแซ่บๆนะคะ ทำการต้มละค่ะ ค้างหม้อให้น้ำร้อนจักหน่อย เราก็เอาลงต้มนะคะ ต้ม มื้อนี้หลานชายเป็นคนถ่ายคลิปให้ค่ะ เป็นคนถ่ายคลิปให้คุณอาจัดมุมถ่ายคลิปเนาะ อันนี้ก็ได้ที่ละค่ะ ต้มไว้นะคะ ต้มไว้จนกว่าว่าน้ำจะงวดค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปต้มให้มันเกิดความหวานเข้าไปในเนื้อของมันนะคะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ราดด้วยกะทิที่เตรียมไว้นะคะ กะทิคุณครูกะผสมด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ ให้มันจับตัวกันเนี่ย บ่เป็นน้ำมากนะคะ นี่ล่ะค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ มาค่ะ กินนำกันค่ะ